ครับ สวัสดีครับ ห่างหายไปนานกับการ ถ่ายคลิปนะครับ ช่วงนี้ผมก็มีโอกาสได้เดินทางครับ ออกมาที่ ฝั่งครับ 2-3 วันครับ ก็ได้มีโอกาส ไปชิม ร้านหมูปลาร้าครับ ร้านหนึ่งครับ ซึ่งอร่อยมาก ก็เลยติดใจครับ วันนี้ก็จะเอามาลองรีวิวให้ทุกคนได้ชิมกันครับ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วก็อร่อยมากรสชาติครับ ครับ จะให้ดูภาพครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหมู ซื้อมา 3 ไม้ หมูปิ้งฉ่ำๆ อร่อยมาก แล้วก็ข้าวเหนียว 2 ห่อ กับ น้ำจิ้มปลาร้า โอ้โห แซ่บๆมากครับ นัวๆ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวลองมา ชิมกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนมา ลองชิมนะครับ ครับ หมูปลาร้า แซ่บๆครับ กับน้ำจิ้ม จิ้มปลาร้าแซ่บๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม ขอ เผาหัวกัน เดี๋ยว ยอดข้าวครับ ครับ มาลองมาชิมครับ ลอง ครับ หมูปลาร้าครับ โอ้ยย่างแบบนุ่มๆครับหมูฉ่ำๆครับมาครับ ครับ ครับ จิ้มเยอะๆครับปลาร้า อืม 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 ครับ อืม ครับจิ้มปลาร้าแบบ น้ำพริกปลาร้าแบบโอ้ มันนัวมากครับ นัวมากครับปลาร้าแบบ ปลาร้า ครับน้ำจิ้มก็ ปลาร้าจิ้มเยอะ ครับครับ แซ่บมากครับ ครับ ชิ้นใหญ่ๆครับ ลองชิ้นใหญ่ๆนะครับ ครับ ปลาร้า ชัดๆจิ้มเยอะๆ โอ้แซ่บมากครับ เผ็ดหน่อยๆก็กำลังดี ครับอีก ข้าวเหนียว ครับ โอ้ อร่อยมากครับอิ่ม ข้าวเหนียวไป เดี๋ยวครั้งต่อไปครับทุกคนอยากให้ผม ลองไปดูอาหารอะไรแปลกๆคอมเมนต์ได้นะครับตอนนี้ผมก็จะเริ่ม คลิปแรกที่ลอง ครับ ครับ จิ้มให้ดู ปลาร้า นัวๆเลย ครับ ปลาร้าจะหมดแล้ว อีกครับ ครับ อีกไม้นึงครับ อิ่มแล้วแต่ผมก็ ให้หมดครับข้าวเหนียว หมดละ โอ้ วันนี้ รอบดึกครับเนี่ย ตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่ม ครับ ปลาร้าที่หมดแล้ว ดูครับ ครับอีก 2 ชิ้น ดูชัดครับสีสันนะสีสันของปลาร้าแบบสีเหลืองๆปลาร้าอร่อยต้องแบบนี้ครับผมเคยทำพริกปลาร้าอยู่ ก็ต้องเป็นปลาร้าแบบ สีเหลืองๆนวลๆก็จะอร่อยถ้าดำๆ แดงก็จะไม่อร่อย ก็นี่เขาก็ทำแบบข้นๆเป็นน้ำๆพอน้ำจิ้มได้ ครับ นี่ผมก็ โอเค อีก2 ชิ้นครับ นี่เอาแบบ พริก โอ้ อร่อยครับ โอเคครับชิ้นสุดท้าย เอาแบบ เอาพริกด้วย ครับ อืม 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 ครับ หมดแล้วครับ โอเคครับแซ่บมากครับ นี่ก็คือครับ หมูปิ้งปลาร้าครับ3ไม้ จับไปละ กับน้ำพริก พริกปลาร้า1ถ้วยครับเกลี้ยงเลยครับข้าวเหนียว2ห่อครับ โอเค นี่ก็เป็นครับ ก็เดี๋ยวแค่อยากเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ลอง ชิมนะครับหมูปลาร้าก็มีหลายที่ครับยังไงก็ลองไป ครับใครไม่เคยได้ชิมผมเพิ่งครั้งแรกครับที่เคยได้ชิม หมูปลาร้าแบบนี้ ก็เคยได้กินมานานแล้ว มีหลายที่ยังไงก็ลองไป ครับทุกคนก็ลองไป ซื้อมาชิมกันได้ครับ อร่อยมากครับหมูปลาร้า หรือลองทำกินเองก็ได้ครับ ถ้ามีโอกาสไงเดี๋ยวผมอาจจะลองทำให้ดู เพราะว่าผมก็เคยทำน้ำพริกเป็นอยู่ รอมีอุปกรณ์มีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะทำให้ชิมครับ ไงก็ คลิปนี้ขอ ลาไปก่อนนะครับครับ ใครอยากดู ผมไปชิมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ได้นะครับ ครับยังไงก็ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ครับสวัสดีครับ